Intro Yo bro มาแล้ววันนี้ Azar จีบสาว อี พี อี พี สิบสี่ บอกเลยวันนี้ คือเรือบอกเลยวันเนี้ย คือเรือภูเขาไฟอ่ะภูเขาไฟเนี่ยพวกภูเขาไฟสองลูกเลยเนี่ย แล้วก็มีอีกคนหนึ่งใครนะไม่รู้อ่ะไปดูเอาเองแล้วกัน ช่วงนี้ทำคลิปช้าหน่อยนะ พอดีเปิดเทอมแล้วอ่ะ คือแบบ คือมันเปิดเทอมแล้วไงมันนั่นแหละ ก็ไม่มีค่อยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ มันมีเวลาก็จริงแหละ เราไปเรียนตอนเย็นใช่ไหมเอ้ยไปเรียนตอนเช้ากลับตอนเย็น มันก็มีเวลาแหละ แต่คือ กูนอนไง คือข้า คือข้าง่วงอ่ะข้าก็นอน นอนเสร็จปุ๊บแม่งลากยาวเลย ยันเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่เที่ยงคืนตีหนึ่งสี่ห้าทุ่มลงมากินข้าวกว่าจะเสร็จแม่ง มันก็ดึกแล้ว มันก็สาวๆไม่ไม่มีแล้วไง มันไม่มีสาวๆแล้ว คือช่วงนี้ก็ไม่รู้อ่ะก็ก็จะพยายามแล้วกัน จะพยายามแล้วกัน นั่นแหละ แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้มันเยอะๆอ่ะ โอเค ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดลงกดไลค์กดแชร์ กด subscribe หน่อย เป็นกำลังใจให้หน่อย คือเปิดสร้างรายได้ได้แล้วไง ก็แบบว่าอยาก act โชว์สาวสักหน่อยอะครับ ขอ act โชว์สาวหน่อยละกัน เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาตังค์ที่สร้างรายได้ได้เนี่ยมาเติมเพชรเนี่ยแม่งเอ้ย ตังค์ donate ไม่พอ โอเค ไม่พูดมากแล้ว ไปดูนะ Azar จีบสาว หนึ่ง สอง สาม ไป ฮัลโหล
ได้ยินปะคะได้ยินค่ะ
เออ ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
อ่า
เธอเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ทำอะไรคะ
เธอเหมือนวี
อะไรอะไร
เจ เลยอ่ะ วี เจ อ่ะ ใช่ป่าวะ วี เจ แบบบีกงบีโก้อะไรพวกเนี้ย
อะไร ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นเหรอ
เธอเธอก็ใช่ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
เธอก็ใช่ไม่ใช่เหรอ
เราเราไม่ใช่ เราไม่ใช่ เราเหมือนเฉยเหมือนเฉย
stream เกมเหรอ
ไม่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  เราแต่งห้องเพราะว่าเราชอบน่ะ
ใช่
ใช่ ถ้าอยู่กับใครอ่ะ เหมือนเราได้ยินเสียงใครเลยเมื่อกี้
คือหลายคนค่ะ
หลายคน อยู่กับแฟนปะเนี่ย อยู่กับแฟนปะเนี่ย
ไม่ค่ะ
อื
ไม่มี
ม มีแฟนหรือยัง มีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เสร็จแล้ว
มีคนมาจีบบ้างไหมมีคนมาจีบบ้างไหม
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย เธออายุเท่าไหร่เนี่ย เธออายุเท่าไหร่
ไรบีโก้อยู่ปะวะ
เธอ เธออายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ชอบรุ่นน้องไหมรุ่นน้องน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ประมาณสักสิบแปดอย่างเงี้ย อายุประมาณสักสิบแปดอ่ะ เธอชอบไหม
ได้ด้วยเหรอ
เอ้า เราต้องถามเธอดีกว่า ไม่ใช่เธอถามเรา
อ้าวเหรอ
เธออยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
ได้เลย ที่ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นเนาะ เคยมาเที่ยวกรุงเทพไหม
มาแล้ว เคยค่ะ
มารอบหน้าโทรบอกนะเดี๋ยวพา
ค่ะ
เลี้ยงข้าว
ใช่ stream อยู่แน่เลยว่า
ไม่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  เธอลองไป search ดูไม่ไม่ไม่มีทางเจอเราแน่นอนไม่ใช่เธอแค่คนแรกหรอกที่ทักเราอย่างเงี้ยทักกันทุกคนน่ะ
ใช่
ใช่ เธอมีสเปคผู้ชายไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
นิสัยรวยหรือเปล่า
ไม่นะ
เธอไม่ชอบคนรวยเหรอ
ใช่เพราะว่าเราก็
เธอพอรู้ไหมว่าอะไรสวยกว่าทะเลน่ะ
อ่า
ก็เธอไงเธอสวยเธอสวยกว่าทะเลอีก
เขา ใช่
เธอทำอะไรเนี่ยเธอทำอะไรเนี่ย
ทำงานค่ะ
ทำงาน stream อะไรไม่ได้ stream เนี่ยเธอก็เหมือน stream นะเนี่ยเก้าอี้คล้ายๆกันเลย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ stream เธอระแวงเราเราก็ระแวงเธอกลับแล้วเนี่ย
ระแวงทำไม
อะไรนะ
ระแวงทำไม
ก็เห็น เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเก้าอี้คล้ายๆกันเลยเก้าอี้แบบว่าสตรีมเมอร์กับสตรีมเมอร์
สตรีมเมอร์ก็มาว่ะ
ใช่มันเหมือนเฉย
สตรีมเมอร์อะไรโต๊ะพังขนาดนี้
เอ้า จัดฟงจัดไฟนิดเดียวมันก็ดูดีแล้ว
ใช่เหมือนเธอใช่ปะ
ใช่เธอจัดฟงจัดไฟนิดนึงอ่ะดูดีเลย
อ่ะเธอหลุดปากแล้วเป็นสตรีมเมอร์
อะไรนะ
เธอหลุดปากแล้วว่าเธอเป็นนัก stream
ไม่เราไปดูมาไงเราไปดูพวกนัก cast เกมอะไรพวกเนี้ยเราไปดูพวกสตรีมเมอร์อะนิวเอ็กอะรู้จักไหมนิวเอ็กนิวเอ็กอะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เออนิวเอ็กเขาจัดวงจัดไฟมันก็ดูดีไง
ช่องเธอชื่ออะไรช่องเธอชื่ออะไร
อะไรนะ
ช่องเธอชื่ออะไร
ช่องเราบ้าเราไม่ได้ทำ
ใช่
เออเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำเธอหาให้ตายก็ไม่เจอหรอกเพราะเราไม่ได้ทำไง
อืม
หน้าเธอกับหน้าเราคล้ายๆกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลย
ใครยังไง
แบบว่าเลยอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะเลยเธอจุงบักรักเธอจุงเบยอะไรเงี้ย
เหมือนกันเลยเลยไปเลย อืม
เราขอถามอะไรหน่อยดิเธอ
ค่ะว่า
ระหว่าง
มาว่า
หมากับแมว เธอชอบอะไรมากกว่ากัน
อืม ชอบหมาค่ะ
หมา
ใช่เหรอ แพ้คนแมวอ่ะ
อะไรนะ
แพ้คนแมวอ่ะ
แพ้ขนแมว เอาจริงเธอชอบอะไรไม่สำคัญหรอก
ใช่
แต่ที่สำคัญอ่ะคือเราชอบเธอเว้ย
ค่ะ อืมใช่เลย
แพ้ขนแมวเนี่ยมันอาการเป็นยังไงอะเธอ
มันก็ เหมือนภูมิแพ้อะ
ภูมิแพ้
คันจมูก
แล้วคือ อ๋อคันจมูกคิดว่าแพ้แบบว่าเหมือนในการ์ตูนเนี่ยเธอเคยดูการ์ตูนไหม แบบว่าเป็นตรงเป็นตุ่ม
อะไรนะ
อาการหนักๆเลยอะ
ไม่อะ
เธอตอบแชทก่อนไหม เธอตอบผู้ชายปะเนี่ยผู้ชายทักมาจีบปะเนี่ย
ไม่ค่ะ
หรอ อืม อาจจะเป็นผู้ชายทักมาจีบก็ได้นะเนี่ย
ใช่อ่ะ
คือใช้ชีวิตลำบากไหมถามจริง
ทำไมอะ
แบบว่ายังไงอะ แบบว่ามีคนทักมาจงมาจีบอะไรเงี้ย
ทำไม ไม่มีค่ะ
ไม่มีเกินไปเกินไป อะไรอะ พี่พี่ เฮ้ย หน้าเหมือนไอ้นี่เลยวะ เธอดูเบื่อหน่ายนะ
ไม่ได้เบื่อ
เธอลมเสียมาปะเนี่ย
เปล่านะ
เหมือนเธอแบบว่า หงุดหงิดอะไรสักอย่าง
แบบว่า ไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลย
เฮ้ยหมาเหรอ ตัวอะไรอ่ะเอาหมี
หมี มันเอาออกมาได้ด้วยแหละ
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่ไง
อ้าวออกมันมากับเสื้อหรือไง
ใช่มันมากับเสื้อแต่มันสามารถเอาออกได้
อ๋อเราก็มีนะเธอมันเป็นจิงโจ้อะ
มีด้วยเหรอ
เราเล่นพูดเล่น
เอาเหรอนี่ก็เชื่อนะ
เธออยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับน้อง
น้อง น้องคือน้องหมาน้องแมวหรือยังไง
น้องน้องสาวน้องสาว
อ๋อน้องสาว อายุเท่าไหร่เนี่ยเธออายุเท่าไหร่
คิดว่าอายุเท่าไหร่
สิบหก
เกินไป
เอ้าแก่ไปเหรอ
เด็กไป
เอาเด็กไป สิบเก้า
เกือบถูกละ
ยี่สิบ ใช่เหรอจริงไหมเนี่ย โหถ้าหน้าอย่างเธอยี่สิบนะเราเนี่ยคงสามสิบห้า
อายุเท่าไหร่อ่ะ
เราอายุสิบเจ็ด
จริงเหรอ
จริง ทำไมหน้าเธอมันดูเด็กจังวะ
อันนี้อายุสิบแปด อันนี้อายุสิบแปด
สิบแปดอ้าวแล้วบอกแล้วบอกยี่สิบ
แกล้งเล่นไง
อ๋อ เดือนหน้าเราก็สิบแปดเดือนหน้าเราก็สิบแปดสิบเก้าแล้วเนี่ยวันนี้
อ๋อปีหน้าสิบเก้า
ปีหน้ามันก็ต้องปีหน้าอยู่แล้วสิบเก้าอ่ะ
อืมใช่เมษาสิบเก้า
เมษาสงกรานต์เหรอสงกรานต์ช่วงนั้น เคยแบบว่า น้อยใจไหมแบบว่าเดือนนั้นเป็นเดือนสงกรานต์แต่เพื่อนไม่มา happy birthday เลยอะไรเงี้ย
โอ้โหเป็นบ่อยเป็นบ่อยมาก
น้อยใจไหมน้อยใจ
ใช่
อื
อันนี้ทำอะไรอ่ะทำไมเราเปิดไฟสีม่วงด้วยอ่ะ
ม เธอจะให้เราเปิดเราเอ้ยให้ให้เราเปิดสีอะไรล่ะสีแดงไหมล่ะ
เราก็มีนะ
สีอะไรสีม่วง
มีทุกสี
เราก็มีทุกสีจังหวัดอะไรเธออยู่จังหวัดอะไร
อยู่ปทุมธานี
ปทุม เราไปบ่อย
อยู่แถวไหนอ่ะ
เราอยู่เราอยู่กรุงเทพเราอยู่กรุงเทพ
อ๋อ มารังสิตบ่อยเปล่า
ใช่ บ่อยบ่อยบ่อยไปบ่อยเลยไปดูหนังคนเดียวน่ะ
จริงอ่ะ
เออเมเจอร์อะเมเจอร์อะ ใช่เธออยู่แถวนี้ปะเนี่ย คลองห้าคลองหกคลองคลองคลองเจ็ดคลองเก้าอะไรพวกนี้ปะเนี่ย
ใช่อยู่คลองหก
คลองหก จริงปะเนี่ย
มาบ่อยดีคลองหกอ่ะ
เออทันไออะไรนะราชมงคลธัญญะ
ใช่
เออเธอเรียนที่อ๋อเธอยังไม่ได้เข้ามหาลัยนี่หว่า
ใช่เรียนคลองเจ็ด
ไม่รู้จักนะเราไม่รู้จักหรอกแถวนั้นอะรู้รู้แค่
สารศาสตร์ สารศาสตร์คลองเจ็ด
ไม่รู้จักอยู่ดี
ชิ
เธอมีแฟนหรือยังเนี่ยเธอมีแฟนหรือยังเนี่ย
มีก็คงไม่มานั่งเล่นแบบนี้หรอก
โอ้ก็ไม่แน่หรอกเธออาจจะทะเลาะกับแฟนก็ได้
ไม่มีไม่มี โดนบอกเลิกไปแล้ว
อืม โดนบอกเลิก ไม่เธอเธอเธอไม่ได้ไปบอกเลิกเขาหรอกนะ ทำไมวะไอ้นั่นมันหล่อเลือกได้อะหรือยังไง
เขาบอกเลิก อื้อหือมันมันบอกมันติดเพื่อน
ติดเพื่อน อ๋อโหแล้วมันก็ทิ้งเธอเลยเนี่ยนะ โห
มันบอกว่า
เราว่านะมันต้องติดสาว
ไม่ไม่มันไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้เลยมันไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเลย
เหมือนเราเลยเราก็ไม่เคยเจ้าชู้
ไม่เคยแบบ ไม่เคยแอบคุยกับใครไม่เคยแบบมีนอกใจแต่แต่ก็มีแหละมีครั้งเดียวแต่คือแบบมันไม่ได้เป็นคนแบบ บ้าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะเก็ตปะหมายถึงว่า
อ๋อ
ส่วนมากทะเลาะกันจะเป็นเรื่องแบบ เรื่องเดิมๆไม่ค่อยมีเรื่องผู้หญิง
อ่ะฮะ อ้าวนั่นเหรอน้องผ่านใครใครอ่ะ
นั่นแหละ ใช่เนาะเนาะ
อ๋อ เราก็ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงนะเว้ยเธอเธอสบายใจได้
เหรอ
ใช
อื่ ม
อ้าวจริงๆเธอสบายใจได้เลยเรื่องชู้สาวผู้หญิงผู้หญิงไม่มีอ่ะ เราไม่เคยมีแฟนเลยด้วยซ้ำไป
จริงอ่ะ
จริง เพดาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพดาน
เอาไว้เพดานทำไมหรอ
ก็เราคุยกับเพดานนะอ่ะ
อ๋อเพดานเราสวนใช่ป่ะ
ใช่เนี่ยตอนนี้กำแพงแล้วตอนเนี้ยตอนนี้กำแพงแล้ว
เออกำแพงทั้งกำแพงทั้งเพดานเลยสองอย่างเลย
โอ้เราอยากคุยกับเธอเราไม่อยากคุยกับกำแพง
อ่ะ อ่าได้ได้
เธออยู่กรุงเทพปะเนี่ยเธอเหมือนเด็กกรุงเลยวะ
เหมือนเหรอไม่เหมือน
หน้าเธอเหมือน่เหมือนเน็ตไอดอลเลย
ไม่ใช
แก้มเยอะๆอะเอาจริงนะหน้าแก้มเยอะๆทำไมหน้ามันคล้ายๆกันหมดเลยวะแก้มมันเยอะๆนะ
ไม่ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือน
เธอมีแฟนยังเนี่ย
ไม่ใช่เราไม่ใช่เน็ตไอดอลอะไรเลยยังไม่มี
เธอมีแฟนยังเนี่ย ไม่มีจริงหรือเปล่า
จริงๆถ้ามีเราจะมาเล่นแอปนี้ทำไม
เอ้าก็ไม่แน่หรอกเธออาจจะทะเลาะกับแฟนเธอก็ได้
ไม่มี
ไม่มีก็ไม่มีก็ดีแล้วเราจะได้แบบมีสิทธิ์จับจองสักหน่อย
อันนะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
มั่นใจเกินบางที
เฮ้ยเธออยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
เราอยู่กรุงเทพ
จริงเหรอ
ใช่เธออยู่กรุงเทพเหรอ
ก็ ไม่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกล
ปทุม พัทยา ชลชลชลบุรี เชียงใหม่เอ้า
เชียงใหม่ไกลไป
เอ่อ สุพรรณ เอ้ยสมุทรปราการ
อีกนิดนึง อีกนิดนึง ไม่สุพรรณน่ะอีกนิดนึง
เราไม่รู้แผนที่อ่ะเธอ
เราอยู่นนทบุรี
อ๋อนนทบุรีโอ้ไม่เกินใจ
แล้วเธออายุเท่าไหร่อ่ะ
เรา <coughs> เดือนหน้าเราสิบแปด
จริงเหรอเด็กน้อย
จริงๆ เด็กน้อยอ้าวเธอไม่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 ขัดไม่อะไรเลยเหรอคนอื่นเขาขัดกันหมดเลยหน้าตาแบบว่า ขี้โกงมากเลยหน้าตาขี้โกงกับอายุอ่ะ
ใช่หน้าตาดูเหมือนคนอายุยี่สิบสองมาก
เอาโห อันนี้คือมันแก่ใช่ไหมหน้ามันแก่ใช่ไหม <sighs> ถ้าเธอพูดขนาดนี้เธอไม่ต้องไปไหว้แล้ว
เฮ้ยเราก็พูดเล่นๆเราก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้น
เธอ เธออายุเท่าไหร่เธออายุเท่าไหร่
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าเหรอ เป็นรุ่นเราเอ้ยรุ่นพี่ชอบรุ่นน้องไหมชอบรุ่นน้องไหม
ก็ได้หมดนะ
แน่ๆก็ได้หมด
ใช่หน้าเราแก่เราตอนเนี้ย
แต่เราอยากให้เราอยากให้เธอแค่ชอบแค่รุ่นน้องอะดิเพราะเรา
ไปละ
ไม่อยากให้เธอไปหาคนอื่นแล้วอะ
แล้วเจอในเอซ่านี่คือแบบมันไม่มีใครแล้วเหรอ
ในเอซ่าไม่มีใครแล้วหรอหมายถึงอะไรหมายถึงพวกรุ่นน้องอะไรเงี้ยนะ
ก็คือในเอซ่าไม่มีไม่มีใครน่ารักเท่าเราแล้วเหรอหรือว่าไม่มีใครที่แบบว่าเหมือนเราแล้วเหรอ
โอ้ยเธอเป็นหนึ่งเดียว <coughs> เราเจอเธออะเธอสวยสุดในเอซ่าแล้วตอนเนี้ย
จริงเหรอเกิน
จริงๆเอาเธอดูไอดีเราเราเราเพิ่งเล่นมาเอง
เกินไม่จริง
เราเพิ่งจะเล่นมา เราเห็น
ใช่เหรอ
เราเห็นเราเห็นเพื่อนๆเราเล่นเราก็เลยโหลดมาเล่นตามอ่ะ
อือหือ
ใช่ เธอไปเอาง่ายนะเราปัดเจอพันคนอ่ะเธอสวยสุดในหนึ่งพันอ่ะ
จริงเหรอถึงพันคนเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะเราก็ปัดเรื่อยๆไม่รู้มันถึงหรือเปล่า ไม่อะเราเปรียบเทียบให้ฟังไงสมมติไงเราเจอพันคนเธอก็สวยสุดในหนึ่งพันอ่ะถ้าเจอล้านเธอก็น่าจะเป็นหนึ่งในเดียวเอาไง
อืม
อะไรนะสมมุติ คนอื่นจะมองว่าเธอไม่สวยใช่ไหม ในหนึ่งล้านคนเนี้ยแต่เรามองว่าเธอสวยเว้ยเพราะใจเรามันไปอยู่กับเธอแล้ว
โอ้โหคมไปอีก
อันนี้คือเชื่อใช่ไหม
เชื่อเชื่อเชื่อ
อืม ได้เข้ามหาลัยไหมเนี่ย นิเทศนิเทศ เอ่อการโรงแรม
หน้าตาแบบนี้เข้านิเทศได้ด้วยเหรอ
โอ้เหลือๆไม่ต้องสอบก็เข้าได้
ใช่เหรอไม่ใช่เกินเข้าไม่ได้หรอก
บัญชีก็บัญชี
โง่คณิตอย่าให้เข้าบัญชีเลย
อืม มันมีอะไรอีกว่า ยอมแล้วเอา
มนุษยศาสตร์
มนุษยศาสตร์กฎหมายใช่ป่ะมนุษยศาสตร์ อ้าว
กฎหมายมันต้องสังคมศาสตร์สิ
เอาเหรอแล้วมนุษยศาสตร์คืออะไรอ่ะ
ใช่ มนุษยศาสตร์คือมันเป็นเกี่ยวกับไม่ไม่มันเป็นเกี่ยวกับพวกแบบ
จิตวิทยา
ภาษาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไกด์
อ๋ออ๋อเออ ภาษาเป็นไกด์นักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเอ้ยเออเป็นไกด์ท่องเที่ยวอื
อืม แต่เราไม่ได้เรียนการท่องเที่ยวเราเรียนการโรงแรม
ม แล้วมันเป็นไกด์ได้ไหม
ก็เป็นได้นะแย่งงานเขาได้
อ๋อเธออยากจบเธอเธอจบไปเธออยากเป็นอะไรดีกว่า
อยากเป็นบาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์ชงแล้วเนี่ยนะชงน้ำอะนะ
ใช่ชงเหล้า
อ๋อ อืมเดี๋ยวเราก็ไปกินเดี๋ยวเราก็ ไปเตาะเธอแถวนั้นก็ได้
พนักงานกับลูกค้าไม่สามารถคุยกันได้นะจ๊ะ
เอาเหรอ
ใช่
ทำไมวะ
แล้วยิ่งเราแบบถ้าเป็นพนักงานบาร์คุยกันไม่ได้เลย มีแค่หน้าที่ก็คือแบบเขย่าแล้วก็ยิ้มแบบโชว์ท่าอะไรอย่างเงี้ยเขาคุยไม่ได้มันเป็นตามกฎ
อ๋อคุยไม่ได้ก็พิมพ์แชทเอาไงเธอก็พิมพ์แชทได้นี่
แต่ข้างนอก บ้าบอเวลางาน
เดี๋ยวเรา <coughs> เดี๋ยวเราใบ้ให้เธอแล้วกันเดี๋ยวเราส่งอะไรนะส่งกระดาษไปเดี๋ยวเราเขียน ไอ ดี ไลน์ไว้หลังหลังไมค์
<laughs> โอ้โหหลังไมค์ด้วย
ก็พูดเล่นแต่เล่นไปงั้นแหละ เธอไม่มาเรียนมหาอะไรที่กรุงเทพอ่ะ
ก็เราก็เรียนมหาลัยที่กรุงเทพนะ
เอ้าเหรอ
ใช่
แต่คือนี้ปิดเทอมใช่ไหม
หืม
ปิดเทอมปิดเทอมอยู่เหรอตอนเนี้ย
อืม
อืมถ้าถ้าเปิดเทอมก็กลับไปกรุงเทพเหรอ
ตอนนี้ก็อยู่บ้านบ้านก็อยู่นนทบุรีเนี่ย
เธอเรียนเธอเรียนมหาลัยอะไร
ราชภัฏสวนสุนันทา
ที่มันนั่งรถไฟป่ะ
ใช่ เอ็ม อาร์ ที
อ๋อ
กับ บี ทีเอส
ไม่เคยไปอ่ะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อ๋ออ๋อไม่อนุสาวรีย์อะเคยไปแต่ไม่เคยไปตรงมหาลัยเธอดิ
อ่า ตรงจรัญ
ไปใหญ่เลยเนี่ยยิ่งไม่รู้จักเลย
โอเคไม่รู้จัก
ทำไมเธอจะให้เราเธอเธอจะให้เราไปรับหรือไง
เธอไม่รู้จัก อ้าวมาได้เหรอเฮ้ย
โอ้โห คนละฝั่งกันเลยนะเธอ
อ้าวเหรอ
ใช่ แต่ถ้าเราจะไปจริงๆเราก็ไปได้เราก็ไม่เกินใจหรอก
เออไม่เกินใจหรอกมานนทบุรียังมาได้เลย
<coughs> ถ้า ใจสั่งมาพี่เสกอะไรเงี้ย เอออะไรนะ
มานนทบุรียังมาได้เลย
นนทบุรียังมาได้เลยใครวะใครไปวะ
ไม่เกินใจไม่ใช่เหรอเธออะ
เราไม่เคยไป
ก็เธอบอกว่ามันไม่เกินใจไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่เกินใจ
ถ้านนทบุรีมาได้กรุงเทพก็ต้องได้อยู่ในละแวกกรุงเทพใกล้จะตาย
ได้ได้ได้ เออ ได้ได้ได้ ไอ้ไอ้ตรงนั้นอะไอ้ทางไอ้ทางไปตรงนั้นมันอยู่ใกล้กับนนทบุรีอะ
จริงเหรอพระรามเจ็ดเหรอ
ไม่รู้อะเราไม่รู้เลย เราไม่ค่อยได้ไปไหนอะไกลๆสุดก็น่าจะเป็น อ่าแถวสยามแล้วก็ รังสิตอะรังสิตอะปทุมอะปทุมอะ
อ๋อรังสิต
ใช่
รังสิตไปบ่อย
เธอไปเธอไปทำอะไรดีกว่ารังสิตอะเธอไปดูหนังเหรอ ไปกับแฟนนะเปล่า
ไม่มีแฟน
เออแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนอะ
ไม่มีโสดมาประมาณ ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าเราสิบเจ็ดปีอะเธอเราจะเข้าปีที่สิบแปดแล้วตอนเนี้ย
จริงเหรอไม่มีแฟนจริงเหรอ
เออเราไม่เคยมีแฟนเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิสมัยนี้ผู้หญิงเขาชอบผู้ชายทรงโจรอะหน้าตาของเราอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วเธอ
อืมเราไม่ชอบทรงโจรไม่ชอบสกอยด้วย
แล้วเธอชอบแบบไหนอะ
แบบไหนก็ได้ที่ไม่ใช่สกอย
แบบเราได้ไหม
ใช่
แหมได้เธอพูดให้ความหวังแล้วเนี่ยเราเราเรา
ได้ ไม่ไม่แบบเธออะได้เราไม่ได้หน่อย
อ๋อ
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแล้วเราก็ไม่ชอบผู้ชายทรงโจรไว้หนวดด้วยน่าน่ากลัว
คือเราไว้มาสิบเจ็ดปีแล้วเธอมันได้แค่นี้จริงๆว่ะ
ไว้แค่นั้นน่ะยังได้แต่ถ้ามันเยอะกว่านี้คือแบบขอบายดีกว่า
เธอ เธอรู้ป่ะ
หืม
อะไรสวยกว่าทะเล
เขาไง เขาสวยกว่า
เฮ้อพอแล้วมันน่าจะเก่าเกินไปไอ้มุกเนี่ย เฮ้ย เธอก็รู้เธอก็รู้ตัวเองนะเราก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะว่าเธอสวยกว่าทะเล
ว้าย ไม่เขาไม่สวยเธอเขาน่ารัก
เธอเอาถ่านทาคิ้วเหรอน่ะ
คิ้วเราหนาอยู่แล้วด้วยที่จริงอ่ะแล้วเราไปทาคิ้วสีน้ำตาล
อ๋อ
หนาเหรอ
มันเข้ม
อืมเราเป็นคนคิ้วหนา
มันเป็นบล็อกเลยน่ะมีคนเคยทักไหมว่าเธอหน้าตาเหมือนใครสักคนหนึ่งอะ
เคยเยอะแบบโดนทักว่าแบบ หน้าตาเหมือนเน็ตไอดอลบ้างหน้าตาเหมือนแบบคนในติ๊กต็อกบ้างแล้วก็เลยแบบ พักก่อน
แล้วใช่ไหมอะไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ ก็แบบเราโดนทักว่าแบบว่าหน้าเหมือนคนที่แบบว่าอะไรนะ
ใครวะ
ที่เหมือนเป็นแบบผู้หญิงอะที่เป็นนักกินที่แบบว่าเกมเยอะๆอะ
นักกินข้าไม่ได้เอ้ยข้า
เออ
เราไม่ได้ดูอ่ะเธอ
นั่นแหละโดนทักว่าแบบอย่างนั้นบ้างแล้วก็โดนทักว่าแบบ พี่เป็นเน็ตไอดอลปะคะโดนทักว่าพี่พี่เป็นแบบไอดอล TikTok ปะอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบ ฉันไม่ได้เล่น TikTok ฉันดูเฉยๆค่ะ
หรอไม่ได้เล่นเหรอเธอลองเล่นดิเธอดังแน่นอนเธอขายหน้าตาเอา
ไม่ได้เล่น ขายหน้าตาเราได้เลยอะได้แค่ยอด ยอดหัวใจอะนะ
ได้ตังค์ไงเดี๋ยวมีคนมาให้เธอโปรโปรโมทสินคงสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเธอทำผู้ติดตามให้มันได้เยอะๆอะ เธอเราขอถามอะไรหน่อย
อือฮึ
ถ้ากันเป็นแฟนส้ม
ถ้ากันเป็นแฟนต้ม
อ่ะฮะ แล้วส้มจะเป็นแฟนใคร
แฟนเขา
ไม่ใช่ดิ
อ่ะเหรออ่ะส้มส้มส้มเป็นแฟนใคร
กันเป็นแฟนส้มใช่ไหมแล้วส้มเป็นแฟนใคร
ก็ส้มก็ต้องเป็นแฟนกันนี่
เออตกลงแล้วกันถ้างั้นอ่ะ เข้าใจปะเนี่ยอันนี้คือเข้าใจปะเนี่ย
เข้าใจ
เธอ เธอไม่รู้ใช่ไหมอันเนี้ยอันนี้คือไม่รู้ใช่ไหม
เข้าใจแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ความหมายอะ
เธอดัก เธอดักทางเราไปรอบนึงอะเมื่อกี้อะ เธอพาเราเที่ยวบ้างดิเราเราเป็นบ้านนอกเข้ากรุงอะเราอยู่แต่บ้านอะ
วันนอกเข้ากรุงบ้าอะไรเธอไปสยามด้วย
เอ้าเราไปแค่สองครั้งเอง
โอ๊ย
เอาจริงๆเราไปแค่สองครั้ง
แสดงว่าอยู่แต่ในบ้านเนาะ
ครั้งที่สามเราอยากไปกับเธอมากกว่าตอนเนี้ย
อะดิไปได้นะเราเปิดเทอม
เปิดเธอเปิดเธอหมายถึงแบบตอนเธอไปเรียนนะ
ใช่
อืม
แล้วเธอก็จะเห็นเราใส่แบบชุดนักศึกษา
เราเดี๋ยวเราใส่ชุดเด็กช่างไปแล้วกันถ้างั้นอ่ะจะได้เข้าธีมน่ะ
เฮ้ยเด็กช่างด้วย
ล้อเล่นเราไม่ใช่เด็กช่างหรอกหน้าต่างเราเนี่ย ถ้าเด็กช่างก็น่าจะโดนเปิดคนแรกเลยอ่ะหน้าเดินเผลอๆโดนถ่ายตังค์ด้วยเอา
น่ากวนตีน
กวนตีน หน้าเรากวนตีนเหรอวะ
เสียงเธอแบบเสียงเล็กมากอะเล็กกว่าเราอีก
เราเป็นพี่น้องกับอนันต์เป็ดไง
อ้าวเออว่ะ
อ๋อเชื่อด้วยเหรอเนี่ย
ล้อเล่น ไม่เชื่อหรอก
รู้จักอนันต์เป็ดอ่ะรู้จักอนันต์เป็ดอ่ะ
รู้จัก
นั่นแหละเราเป็นพี่น้องกัน
เฮ้ยเขาไปรายการไอ้นี่นะโชว์มีเดอะมันนี่นะเธอ
เราไปเดอะแรปเปอร์
ไม่ใช่
เราอะหมายถึงเราอะไปเดอะแรปเปอร์อนันต์เป็ดไปโชว์โชว์มีเดอะมันนี่
จริงเหรอ เอาดี
เอาจริงๆเราไปแรปอยู่เราอยู่อันดับที่ห้ามั้ง
เอาดี จริงเหรอ ไม่ใช่แหละ ไอ้ขี้โม้อะ
เอาเธอดูฟงดูไฟห้องเราดิ เป็นห้องอัดเพลงนะเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือห้องอัดอัดเพลง
ห้องเกมมากกว่า
อัดเพลง
ไม่
เธอเถียงเราอะเรามันเป็นห้องอัดเพลงอัดเพลงจริง
ให้
ๆอ้าวมันเป็นสตูดิโอนะเว้ยเธอ ตรงรอบ
สตูดิโออะไรล่ะเก้าอี้เธอนั่งอย่างกับโต๊ะเกมอย่างกับเก้าอี้เกม
ๆก็คือมันมันนั่งสบาย
อ่ะ อ่ะ
มันนั่งสบาย
T B on the beat.
หน้าเราคล้ายๆกันเลยเนี่ย
ขายอะไร
คล้ายกันเลยแบบเลยเธอจุงบักรักเธอจุงเบยอะไรเงี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ได้ก็พอเฮ้ย